โดนด่าทุกวันโดนเกลียดทุกวันแต่ชีวิตดีเอาดีเอา มึงคิดเอาแล้วกันว่ามึงจะไปสนใจมันทำหาอะไร ฟ้องไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมึงจะไปฟ้องมันทำไม ฟ้องไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้มึงฟ้องคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งมึงก็ไปด่าต่อมึงฟ้องคนหนึ่งเหมือนคนมึงไปด่าไปด่าต่อ มึงจะไปสนใจมันทำไมสนใจกับปัจจุบันขณะหน้าที่มึงมีทำหน้าที่ของมึงไปไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านอย่าไปบริโภคร่วมกับความเลวความชั่วของใคร งูถ้าคนคนหนึ่งมันเปิดขี้เปิดเยี่ยวมึงเอาตัวไปสีมันมึงก็เปิดขี้เปิดเยี่ยวด้วย ตัวมันสกปรกมึงจะไปสกปรกตามมันทำไม ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปสกปรกตามมันเลย มันเปื้อนมึงเอาตัวไปชนมันมึงก็เปื้อนอ้าวแล้วมึงจะไปเปื้อนตามมันทำไมกูนั่งสะอาดสะอาดอยู่บนหอคอยงาช้างไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยตอนอยู่ตอนนี้กูอยู่สูงมากเลยนะเนี่ย กูนั่งสะอาดสะอาดอยู่บนอาคารสูง บริษัทระดับมหาชนระดับประเทศเชิญกูมาบรรยายมึงว่าชีวิตกูดีไหมล่ะ มีคนให้เกียรติกูมากมายกูไปตรงไหนก็มีแต่คนให้เกียรติกูกูไปตรงไหนก็เคยมีคนชมเชยเยินยอสรรเสริญกูกูไปตรงไหนก็มีแต่คน โอเคกับกูยินดีกับกูกับสิ่งที่กูทำอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่กูทำ มึงดูเอาแล้วกันกูโดนด่าจะเป็นจะตายแต่คนกลับให้เกียรติกูทั้งประเทศ อีคนที่ให้อีคนที่ด่ากูจะเป็นจะตายมีใครให้เกียรติมันไหม มีใครรู้จักมันไหมมีใครให้ค่าความสำคัญมันไหมมีใครพูดถึงมันไหมไม่มีนั่งหงอยอยู่กันในโซเชียลของตัวมันเอง มึงดูเอาแล้วกันความแตกต่างแล้วมึงจะไปสนใจทำไม สนใจทำไมก่อน มึงดูแต่ละองค์กรที่เชิญกูไปบรรยายมหาวิทยาลัยเอ่ยโรงเรียนเอ่ยภาครัฐภาคเอกชนเอ่ยสารพัดคนและทุกคนให้เกียรติกูหมด ระดับนายใหญ่นายโตระดับศาล แต่ละคนแต่ละคนให้เกียรติกูหมดผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองสส อะไรหลายอย่างให้เกียรติกูหมด ดังนั้นใครให้เกียรติเราเราสนใจแก่คนให้เกียรติใครไม่ให้เกียรติเราเราอย่าไปสนใจมันไปจะสนใจทำไมในเมื่อมันไม่ให้เกียรติเราอะ เราควรแก่การสนใจทำประโยชน์ให้กับคนที่ให้เกียรติเราคนที่เกลียดเราไม่ต้องไปสนใจมัน มึงจะไปให้ค่าความสำคัญกับคนที่เกลียดมึงทำไมวะกูไม่เข้าใจ สุดท้ายคนที่ทุกข์คือมันคนที่มีความสุขคือมึง กูที่นั่งมีความสุขลอยหน้าลอยตาในการสอนธรรมะไปทุกวันไม่เห็นมีใครล้มกูได้เลย กูบอกแล้วว่าไม่มีใครเอากูลงได้แม้แต่บันไดเลื่อนแต่ลิฟต์เนี่ยเอากูลงได้ถ้ากูจะลง ถูกต้องเปล่า